แล้วมาสนุกต่อเลยดีกว่าค่ะกับเพลงของพวกเรา Habita Land
มาวุ่นวายได้ไหมตอนที่ฉันไม่กลับ อย่ายึกยักทำรำคาญได้ไหมไม่จะพูดไกล เรื่องราวที่ฉันแล้วไม่ว่าอะไรทำไมไม่จะ กลับมาได้เลยนะเดี๋ยวฉันงง อยากเข้าไปอ้อนใจ เป็นมือของเธอฉันทุกครั้งที่ได้สัมผัสกับเธอ ว่าพวกเราจะแตกต่างกันขนาดไหน ก็คงไม่เป็นไรใช่ไหม เพราะว่าเธอและที่ความรักของฉัน จะไม่ได้มีคนแบบนี้ จะไม่ได้ ก็ไม่จะเป็นไรก็ไม่รู้หัวใจของฉัน มีเธอจะเข้า อยู่ใกล้ชิดเธอ ฉันน่ารักใช่ไหมล่ะเธอถึงชอบ แต่เธอชอบแค่น่ารักก็ไม่ว่า ใช่ใช่ใช่เธอไม่รู้หรอกเหตุผลของหัวใจ เพราะฉันนั้นนะชอบเธอไง ไม่ได้ ไม่รู้หัวใจของฉันเป็นของเธอตอนไหน ไปก็ไม่ใช่เธอ ใช่ไหมที่ทำให้การหัวใจของฉันมันหายไปอย่างนี้ ฉันแต่ไม่ต่างกันไม่มีเธอฉัน เมื่อเธอจะไม่ได้มีคนไปตรงนี้ไม่ได้จะไม่ได้
เซโนะ ขอบคุณค่ะ พวกเราฮาบิต้าแลนด์สนุกกันไหมคะ สนุกกันไหมคะ สนุก ก็ต้องสวัสดีทุกคนเลยนะคะ งานนี้ก็เป็นงานแรกเลยที่พวกเราได้มาโชว์กันที่นี่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ สนุกไปกับพวกเราด้วยนะคะ ส่วนนะคะวงของพวกเรานะคะเป็นวงกาเวียไอดอลนะคะ ก็จะเป็นกาเวียเซ็กซี่แบบนี้เลย อยากรู้ว่าพวกเราเซ็กซี่แค่ไหน อย่าลืมติดตามเพจของพวกเราทุกๆคนด้วยนะคะ และสำหรับในตอนนี้นะคะ พวกเราก็เหลือ member อยู่ที่ ห้า คนนะคะ แล้วก็วงของเราที่ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าวงของเราเป็นวงที่บริหารกันเอง ลงทุนกันเองนะคะทำกันเองทุกๆอย่างเลย เพราะว่าพวกเราคือ พวกเราคือประธานบริษัทนั่นเองนะคะ
ก็นะคะที่จบไปเมื่อ สาม เพลง สาม เพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ เพลงแรกนะคะเป็นเพลง Reset ที่เราเพิ่งปล่อย ลง YouTube ช่องของ Habita Land นะคะ เพลงที่สองนะคะเป็นเพลงดื้อเป็นซิงเกิลแรกของพวกเรา ส่วนเพลงที่สามนะคะเป็นเพลง Habita Land ที่เป็นเพลงที่ สื่อถึงพวกเราทุกคนนะคะ อ่าแต่ว่า ไหนๆแล้วเรามาแนะนำตัวกันหน่อยไหมเพราะว่าน่าจะยังไม่รู้จักกัน บางคนอาจจะงงว่าแบบ เอ๊ะ อันนี้วงอะไร ใครหน้าอะไร งั้นเราเริ่มจากด้านนู้นเลยค่ะ
ไฮ สวัสดีค่ะ ม่อนบัวสีม่วงฮาบิต้าแลนด์ค่ะ ถ้าม่อนพูดว่าใครอยากเป็นวัว ให้ทุกคนพูดว่าฉันนะสิ ฉันนะสิพร้อมกันนะคะ โอเคเอาแล้วนะหนึ่งสองสามใครอยากเป็นวัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นวัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ใครอยากเป็นวัว
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอรีกระต่ายสีแดงแห่งวงฮาบิต้าแลนด์ค่ะ ถ้าไอรีนะคะ พูดคำว่าอิราชัยมาเสนะคะ ให้ทุกคนพูดคำว่าใช่ใช่ใช่นะคะเอานะคะหนึ่งสองสามอิราชัยมาเสใช่ใช่ใช่อิราชัยมาเสใช่ใช่ใช่อิราชัยมาเสใช่ใช่ใช่ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะโฟร์แม่เหมียวสีดำแห่งฮาบิต้าแลนด์นะคะ ก็ถ้าชอบ ก็ถ้าชอบแมวตัวนี้นะคะ ถ้าโฟร์พูดว่าโฟร์ขอให้ทุกคนตอบว่าเหมียวเหมียวนะคะโฟร์
เหมียวเหมียว
โฟร์
เหมียวเหมียว
โฟร์
เหมียวเหมียว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าค่ะ
จ้าจ๋า
จ้าจ๋าแฮมสเตอร์สีเหลืองนะคะ ถ้าจ้าจ๋าพูดว่าจ้าจ๋าให้ทุกคนพูดว่าแฮมจังแฮมจังโอเคไหมคะ อ่ะเลยไปหนึ่งโอเคจ้าจ๋าแฮมจังจ้าจ๋าแฮมจังจ้าจ๋าแฮมจังขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แชมป์กระรอกสีเขียวนะคะ
ถ้าแชมป์พูดว่าแชมป์ทุกคนต้องพูดว่า
บอมบอมนะคะ
เออ
หนึ่งสองสามแชมป์
เบิ้มเบิ้ม
แชมป์
เบิ้มเบิ้ม
แชมป์
เบิ้มเบิ้ม
ขอบคุณค่ะ
เอะวันนี้เราจะจบแค่เบิ่มแค่นี้เหรอคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได
มันยังมีต่อ้ค่ะ
วันนี้เราก็มีโชว์พิเศษมาเฉพาะที่นี่เลยนะคะ
ยังไง ถูกต้องค่ะ เพื่อเป็นเกียรติกับที่นี่ครั้งแรกนะคะ ไปสนุกกับเพลงเบิ้มนะจ๊ะเลยค่ะ
บอกให้รู้ไว้ ว่าใจของฉันมันยิ่งใหญ่กว่าใครใครเธอจะได้เข้ามาให้ฉันได้ฟัง เธอเดินมาจ้องตาไม่กระพริบมองมาไม่ใจอยากจะมาใกล้ชิด อย่าเสียเวลาเลยพาใจฉันมาว่าที่อยากสนิทกันอีกสนิทกันมา
ไม่ชอบเสียเวลาเอาแต่มองเอาแต่จ้องจนเสื้อขึ้นที่ลูกตาอยากจะรู้มีปัญญาพอไหมที่จะทำให้คนมาพัฒนาถึงขั้นอาตอนนี้มีตุลาตอนที่เราเพลงนี้คงขึ้นพฤศจิกาตอนเพลงไม่ออกมาก็รู้เลยว่าทำให้ฉันเสียเวลา
บอกให้รู้ไว้เลย ว่าใจของฉันมันยิ่งใหญ่กว่าใครใคร เธอจะได้เข้ามาให้ฉันจะจับ ให้
แบบ
ในที่เป็นเวลาที่กว่า เธอยังไม่จบมาต้องเป็นเธอมีปัญหาไปปรึกษา engineer ดีกว่า เธอต้องให้คำตอบว่าแต่ว่าใจละได้
คือลูกค้าก็มองก็ได้จะได้คุณที่ลูกตาจะรู้ว่าปัญหาคืออะไรแต่ในหัวใจผมสั่งให้ไม่ผิดตาคือสำคัญแต่ที่ของเธอเป็นจะแก้ปัญหาครับคุณลูกค้าและคุณเป็นหนึ่งไฟที่ลุกลามหัวใจที่ไม่ได้ผิดคือได้ที่ไหน
ก็ไม่ได้ตั้งใจ ที่จะทำให้หัวใจของเธอหวั่นไหว ให้อภัยไหมฉันจะได้จับ ให้
แบบบึ้มบึ้ม
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงคะ
เหนื่อยมาก
คู่สมใจไหมคะ ครั้งหน้าต้องเห็นทุกคนเต้นเลย
รอบหน้าอย่าลืมเตรียมพวกเรานะ อย่าลืมมาเตรียมพวกเชียร์พวกเราด้วย เพราะว่าครั้งนี้เรามาเป็นครั้งแรก
ค่ะ
รอบหน้าต้องเตรียมเชียร์พวกเราด้วยนะคะทุกคน
ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยมา
หวังว่ารอบหน้าเราจะได้มาอีกนะคะ
ก เอามาไหนๆก็ไหนแล้ว ถ้าใครคิดว่ายังสนุกจุใจกันไม่พอนะคะ อย่าลืมไปเจอกันที่บูธเชกินะคะ วันนี้เวลา ห้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะคะ
อ่ะทุกคน
อุเง
ありがとうございます
ขอบคุณค่ะ
じゃあなめてね、皆さん。バイバイ。